สวัสดีครับ
เอา
เป็นไงฮะ
เกือกมุดเหรอ
อะไรนะครับ
ก่อนเนี่ยตรงมาตัดไฟตรงนี้หน่อยจะเอาคนตาบอดขึ้นข้างบน
เกือกมุดเหรอ
ตัดไฟ
ครับผม
ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ ตัดไฟ
ไม่จะเอาคนที่เขาตาบอดนะจะให้ขึ้นข้างบน
อ๋อ ไหนฮะ ไหนฮะ
อยู่ข้างในเนี่ยครับ
ข้างบนเข้าไปเลยครับผม
เขาอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยครับ
เข้าไปเลยครับเรียกเขาแหละลุงหมอ
อ๋อ ขึ้นด้านบน
ครับผมจะขึ้นชั้นสองครับ
โอเค ผมขอผู้ชายมาช่วยหน่อยได้ไหมฮะ
ไปพี่เข้าไปเลย
มีเยอะอยู่ครับเดี๋ยวตัดไฟตรงนั้นก่อนครับนั่นน่ะ
มา
กลัวไฟไหมจะมีไฟไหมตอนนี้ยืนนี่ไม่มีแสดงว่าไม่มีละไม่เป็นไร
ตัด เอา นี่คือ
ไปถอดแฟกหน่อย ญาติครับผม
ไฟมันยังไม่ตัดใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรแต่เราพูดถึงว่าเรายังไม่ได้ถอดปลั๊กอะไรเลย
ปลั๊กอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อน
ลูกหมอนะแกเป็นคนตาบอด แล้วก็ทีนี้ จะ เข้าช่วยแกออกมา
ครับ เข้าใจฮะ
เราต้องการเอา คัทเอาท์
ทีนี้น้ำมันขึ้นเยอะเราก็กลัวว่าจะมีไฟหรือเปล่า
ปลั๊กอยู่ตรงไหนบ้างครับ
นี่มีตู้เย็นอยู่อันนึงค่ะตรงประตูนู่นตรง
ตรงนี้ไง
ต้องไปสับ
บันได
สับ
สะพานไฟออกก่อน
สับสวิตช์ว่ะ ต้องไปสับสวิตช์นะครับ
ตรงนี้มันไม่มีหรอคัทเอาท์อ่ะตรงซ้ายมือเนี่ยไอ้
มีนอก
ไม่มีฮะ
ไม่ยืนตรงนู้นไม่ใช่นะใช่ไหม ลูกหมอมีสวิตช์ไฟมีคัทเอาท์อยู่ตรงไหน
เขาเอามันอยู่ข้างในเนี่ย
ข้างใน
อยู่สูงไหมฮะ
อยู่สูงไหมคุณหมอ
อยู่สูงเมตรครึ่งอ่ะ
อ๋อที่แกชี้
แล้วปลั๊กไฟมีอยู่ข้างล่างบ้างไหมครับ
ข้างล่างไม่มี
ไม่มี
ข้างล่างไม่มี
มันมีตู้เย็นอันเดียวที่พี่เห็นอยู่ตรงประตูนู้น
ตู้เย็น
ตรงข้าง
ตรงไหนฮะ
มีปลั๊กไฟอยู่ตรงประตู ประตูก็คือเป็นตู้เย็นไงคะ
ออกข้างล่าง
ข้างล่าง
โอ้อันตรายครับ เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่
แต่ พี่ไปละพี่ไปแล้วไม่กี้ไม่เป็นไรนะ
ไฟฟ้ามาก่อน
ใช่เราไม่รู้เดี๋ยวอยู่ดีไฟดูดเราทำไง
ไม่งั้นเสี่ยง ครับไม่งั้นเสี่ยง
แจ้งไหมครับเนี่ยแจ้งยังไง
ทำไงเดี๋ยวเราจะแจ้งยังไงอะ
แจ้ง
ใน Google มีไหมฮะ
ตั้งแต่เช้าก็มีใครมานี่นะ
การไฟฟ้าภูมิภาคเชียงใหม่
เมื่อกี้ไอ้ต้นก็มาดูแล้วรอบนึงก็บอกว่าไม่เป็นไร
ลุงหมออยู่บนเตียงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาเท้า จุ่มน้ำนะฮะ
ตกน้ำเนอะ
ตอนนี้เพื่อนบ้านอยู่เป็นชั่วโมงตั้งเข้าไปเพราะว่า
ตัวไหนไม่รู้ตัวข้างล่าง
ไม่แน่ใจว่าตรงที่อยู่ในบ้านแกมันจะมี ไฟอยู่
น่าจะเป็นตัวข้างล่าง
ว่าอะไรครับ
เนี่ยเบอร์โทร
ซื้อใหม่ครับเพิ่งไปซื้อใหม่ครับ
การไฟฟ้าภูมิภาคเชียงใหม่
อ๋อหรือ นี่เป็นศูนย์ใหญ่ของการใช่ไหม ครับนี่ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับสี่แยกสันป่าคอยครับผม อำเภอเมืองเชียงใหม่
053 260
ครับเป็นพิการทางสายตาครับผมครับแกอยู่คนเดียวแล้วก็อายุประมาณสัก 70นะครับไม่ใช่60
260
70ครับประมาณ70ครับแล้วก็ทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ย เบอร์นี้ก็ได้ครับเบอร์นี้ก็ได้ครับผม ชื่อหลุย ชื่อเบอร์นี่เบอร์ ชื่ออุ๋ยครับผมชื่ออุ๋ยครับ
คุณลุงยังอยู่ไหมครับ โอเคครับ ผมอยู่หน้าบ้านคุณลุงนี้นะฮะ ไม่รับสายเลย น่าจะมีหลาย คนโทร ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
สี่แยกสันป่าคอย
สี่แยก
สันป่าคอย
สัน
ป่าคอย
ปากก่อย
ครับ
สี่แยกสันปากก่อย
ไอ้อย่างก็เอา ไปเคลียร์มันก่อนประเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเราไป หากู้ภัย มาช่วยคุณลุง ตาบอด ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับและด้านในมีการคาดการณ์ว่า อาจจะมีปลั๊กไฟที่จมน้ำอยู่ อาจจะมีกระแสไฟ สะพานนวรัตน์ไปทางไหนฮะ
เนี่ยค่ะสะพานนวรัตน์ลงสะพานนวรัตน์มาตรงนี้เป็นสี่แยกสันปะคอย
อ๋อ ขอบคุณครับ น้ำมันพัดมาท่านผู้ชม ไหวไหมฮะเดี๋ยวผมช่วย
เอาเอา
นะครับ
เอาเลยบอ
ไว้ใส่ธนาคารเหรอ
ไปจับฝั่งนู้นนะครับ ลากไป มันอยู่ตรงไหนครับ
จริงๆมันตรงกลางเนี่ยค่ะแต่น้ำมันเชี่ยวมากใช่พี่
ผมว่าไม่ไหวแล้ว เอากองไว้ข้างๆดีกว่า
อันนู้นก็จะล้มแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเรากองไว้ด้านข้างนะครับ
ค่ะเอาขึ้นฟุตบาทใช่ไหมพี่ ตรงนั้นเป็นฟุตบาทนะพี่นะที่เสา
ครับครับ
จ้ะ
โอเค
ฟุตบาท โอเค
นอนเอาไว้นะครับ
โอเค
ไปต่อ ผมกำลังเดิน ไปหาเจ้าหน้าที่ ที่พอจะช่วยได้เนื่องจากผมไม่แน่ใจ ว่าจะมีกระแสไฟอาจเกิดอันตราย ต้องขออภัยครับ ท่านผู้ชมท่านใดพอจะทราบ ข้อมูลเบอร์โทรรบกวนโทรแจ้ง สถานที่เมื่อสักครู่นี้ท่านใดจำได้ รบกวนโทรแจ้งทีครับ ให้เจ้าหน้าที่มาในพื้นที่ทำการช่วยเหลือ ผมจะเดินไปหาเจ้าหน้าที่ อีกแรงหนึ่ง ท่านผู้ชมท่านใด พักอาศัยในท้องที่ณขณะนี้ รบกวน แจ้งเจ้าหน้าที่ทีครับ โทษนะครับ พี่พอมีเจ้าหน้าที่ไหมฮะ ตรงแยกสันป่าข่อยมันมีชายพิการ อายุสูงอายุอยู่คนเดียว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องการจะอพยพแต่ว่าตอนนี้ เขาคาดการณ์ว่าในบ้านนั้นอาจจะมีปลั๊กไฟที่จมน้ำอยู่ อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่
อืม เพราะว่าผมเขา ตอนนี้ผมเขาเฝ้าระวังตรงนี้ไงครับ
พี่พอประสานได้ไหมฮะ
เดี๋ยวลองไปถามพี่ใส่พี่หันหลังตรงนี้
แล้วมัน
สวัสดีครับพี่
ผมไหมเนี่ย
โทษทีครับ
สวัสดีครับ
แยกสันป่าข่อยอะครับมันมีชายพิการสูงอายุต้องการความช่วยเหลืออยู่คนเดียวในบ้าน แล้วต้องการ อพยพออก
ก็อยู่มันต้อง
แต่ทีเนี้ย ปัญหาคือคาดการณ์ว่าอาจจะมี ไฟรั่วในบ้าน
อือฮึ พี่ประสานกับตำรวจได้ไหม เพราะว่ามันคนละหน้าที่นี่ผมมาดูระดับน้ำต้องรายงานเขาทุกชั่วโมงครับ
พี่มีใครพอประสานได้ไหมฮะ
ต้องตำรวจนะพี่
ผมไม่ได้อยู่ในผมไม่ได้คนพื้นที่ผมพอดีผมเป็นคนมาจากกรุงเทพ
เออ
เลยไม่ทราบข้อมูล
พี่โทรไปตำรวจได้ไหม ให้ตำรวจเขาประสานงานหน่วยงานของเขาอะ
เบอร์อะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ1191อะครับ
191อะฮะ
มันของเชียงใหม่นะผมเปิด Google แป๊บนึง แล้วเขาไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอพี่
ไม่มีครับอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะ ขอเบอร์โทรตำรวจเชียงใหม่หน่อยครับ
ขอเบอร์ครับท่านผู้ชม1567
กด2สอบถามข้อมูลทั่วไปกด3ติดต่อเจ้าหน้าที่กด0ฟังซ้ำ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจากไหนคะ
ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่สะพานนวรัตน์เชียงใหม่ครับ
ค่ะพี่
ตอนนี้มี ชายสูงอายุพิการทางสายตาต้องการจะออกจาก บ้าน ที่ตอนนี้น้ำกำลังท่วมครับ
พิการสายตานะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ ติดเคสหนักเหมือนกันเยอะเลยอะค่ะ ไม่ทราบว่ามีวิธีอื่นก่อนไหมคะตอนนี้ หรือว่าแต่ทางนี้จะประสานให้อีกทีค่ะตอนนี้ก็จะประสาน
ช่วยประสานถ้าอย่างนั้นช่วยประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยตัดไฟก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้ คาดการณ์ว่าน่าจะมีกระแสไฟรั่วอยู่ในบ้านไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วย ชายพิการได้
ตรงแถวสะพานนวรัตน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แยก
มีพิกัด
ครับเดี๋ยวผมกำลังจะโทรประสานให้เป็นให้
อะไรนะครับพี่
เดี๋ยวจะโทรลองโทรหาให้เขาครับเดี๋ยวเพราะว่ามันมีศูนย์ใหญ่ของแฟรงกาเวล่าอยู่
ครับ
รอแป๊บนะครับ
เดี๋ยวพี่ประสานใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมลองประสานต่อ
เดี๋ยวช่วยประสานให้ได้ค่ะแต่ตอนนี้ขอพิกัดแถวสะพานนวรัตน์แล้วก็แยกอะไรคะ
เอาพี่ประสานตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
แยก ตรงนี้เรียกแยกอะไรนะพี่สันป่าข่อย
แยกสัตว์คอยครับ
แยกสันป่าข่อยครับ
แยกสันป่าคอย
วัดเกตวัดเกต
ครับวัดเจ็ดครับ
วัดเกตครับวัดเกต
วัดเกต ขอประสานให้ช่วยตัดกระแสไฟแถวนั้นใช่ไหมคะแล้วก็มีชายสูงอายุพิการสายตานะคะ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะอันนี้พี่อยู่กับชาย พี่พิการไหมคะหรือว่ายังไง
มาที่แยกเลยครับเพราะผมจะรออยู่ที่แยก
อ๋อ ได้ค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปที่แยกตอนนี้เลยไหมนะคะเพราะว่าทางนี้ก็ช่วยประสานกับเจ้าหน้าที่ให้อีกทีอะค่ะ
ในการที่มีภัยพิบัติเนี่ยครับท่านผู้ชม ยิ่งถ้าเราทราบล่วงหน้า ว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องยิ่ง เตรียมแผนการรับมือต่างๆให้ เรียกว่าเราต้องคิด ในทางที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้เลย เหลือดีกว่าขาด สวัสดีครับคุณลุง
ครับ
ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ครับ
หิวไหมครับคุณลุง
อยู่ครับ
หิวไหมครับ
อยู่ครับ
อยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ครับอยู่
ครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวการไฟฟ้าเขาจะมาตัดไฟนะครับคุณลุง
มันสักพักแล้วนะมันมีนะ มันมีตัวตัดไฟอยู่เนี่ยนะ
ครับแต่ผมกังวลว่ามันอาจจะมีกระแสไฟรั่วอยู่ในบ้านคุณลุงนะครับ มีไหมฮะ
มันไม่มี
อะไรนะครับ
ไม่มีก็มันมีตัวตัดไฟอยู่สองตัวเลย มันมีตัวตัดไฟอยู่สองตัวนะถ้าไฟมันช็อตมันจะตัดไฟเลยอ่ะ
เหรอครับ
เออ
งั้นผมฝากถือหน่อย คุณลุงอยู่คนเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
มีปลั๊กที่อยู่ด้านล่างไหมครับ
มีปลั๊กอยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหนฮะ น้ำท่วมหรือยังครับ ปลั๊กน้ำท่วมปลั๊กหรือยังครับ
ใช่ไหม
อะไรนะฮะ แล้วปลั๊กล่ะครับท่วมหรือยัง มีปลั๊กตรงไหนบ้างครับคุณลุงชี้ให้ผมดูหน่อย
พี่ระวังนะพี่
พี่เอาปลั๊กตรงนั้นเอาปลั๊กนั้นออกได้ไหม
มีปลั๊กตรงไหนอีกไหมฮะ
กระเท้าอ่ะ
ปลั๊กที่อยู่กับพื้นมีไหมฮะ
ตรงที่เสาอะค่ะพี่ผนังขวามือค่ะ ตรงไปขวามือค่ะพี่
มีไหมฮะ
ไม่แต่ที่เก็บผมนะคุณบอกว่า มี
มีสองตัวสายไฟ
แต่ว่ามันคิวมันเยอะ
ตรงด้านไหนครับ
ก็กำลังว่าเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้ที่จะเข้ามาได้จาก
สีดำคันเอาสีดำใช่ไหม
สองตัวเลย
ยุ่งอะกัน
จะเอาแกไปไว้ที่ไหน
ไฟ
ลุงเดินตามผมมาครับ
หาไม้เท้าหน่อยเลยมันเจ็บนะเจ็บหัวเข่ามันสุดก็เจ็บเนี่ยเจ็บหัวเข่าขวาเนี่ยโรคเกาต์มันกำเริบ
คุณลุงจับที่หัวไหล่ผม จับหัวไหล่ผมไว้ครับ
จับมือดีกว่านะ
จับหัวไหล่ก็จับไปเลยหมอ
ขี่หลังไปเลย
มันไม่มั่นคงเหมือนมือนะ
อีกข้างหนึง
โอ้
โอเค
ไป
เอาเลยเอาเลยแก้วเลย
นี่ถึงตีนอนมากก็เสียหมดแล้ว
ไฟเผาไฟเผา
ไม่เผาฝั่งนู้นน่ะฝั่งนี้มันใหญ่ไปฝั่งนู้นเล็กกว่า
แป๊บนึงนะครับ
อย่าไปเผา
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาทางนี้รถมาทางนี้
แก้วสั่น
นั่งเก้าอี้ด้านขวา นี่คุณลุงยกขาขึ้นข้ามผ้า
ข้ามข้ามข้ามยกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขาขึ้น
ยกนิดเดียว
หมอครับยกขาเหยียบเลยเหยียบเลย หมอเหยียบมาเลยครับเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเดินธรรมดาแล้วครับเหยียบมาเลยธรรมดามาเลยยกขาอีกทีนะครับยกขาอีกทียกขาอีกทีนะครับ ครับผม
มีรถอะไรไหมฮะ
มาเดี๋ยวอะไรนะก็เทศบาล
หมอรอนี่แป๊บ
ตรงก่อนยืนตรงยืนตรงก่อนยืนตรงเอาเสื้อก่อน
นู่นน่ะมานู่นน่ะรถอะไรอ่ะมาทางนู้นอ่ะ
อ๋ออันนี้ต่ออันนี้เปิ
ขอบคุณมากนะผมเปิดตากล้องให้ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมาค่ะ
โอเค แต่ถ้า ใครต้องการอพยพตอนนี้รถทหารมาแล้วนะครับ อพยพออกไปก่อน เพราะน้ำอาจจะขึ้นอีก ตอนนี้ผมไปดูมาตรงสะพานนวรัตน์ มันขึ้นมาเยอะมาก
ตรงกาดหลวงก็แตกแล้วนะ
ครับ
มายัง
โอเคนะครับคุณลุง สู้ๆครับสู้ๆ
เดี๋ยวเปิดตาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรอรถไป ลุกอย่าเพิ่งลุกน้ำมันเชี่ยวค่ะ
โอเคนะครับ
จ้าพี่ขอบคุณค่ะ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ Complete.